ควันหลงศึกแดงเดือดนะครับ ก็เข้าใจความรู้สึกแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ ได้สามคะแนนโอ้ยไม่ใช่ครับได้หนึ่งคะแนนจากการบุกมา ยันเสมอลิเวอร์พูล ในขณะที่แฟนลิเวอร์พูลนั้นก่อนแข่งก็ ไปหมดแล้วนะฮะคือมั่นใจว่าชนะแน่นอน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ตามสภาพ เอริก เทนฮากก็จัดตัวได้ตามสภาพ game plan ก็อย่างที่เห็น นะครับรับเหนียวแน่นต้องชื่นชม การ คุมเกมรับของราฟาเอล วารานกับ จอห์นนี่ เอแวนส์แชมป์ PremierLeague สามสมัยซึ่ง เก๋า การรับลึก หน้าเขตโทษเราได้เซนเตอร์มากประสบการณ์คุมเกมเนี่ย มันก็ทำให้ มันมีวินัยในการเล่นมันกระชับมันรัดกุมแล้วดึงกลางออกมาห้าคนเนี่ย มายืน รักษาพื้นที่ หน้าเขตโทษ แล้วก็ ด้านข้าง ก็จัดการกับ ซาร่า แล้วก็ลุยดิอาสได้ค่อนข้างดีซาร่าจะโดดเด่นในครึ่งหลังครับแต่ว่า โดยภาพรวมเนี่ย โอกาสที่จะ Open Play เข้าไป ยิงเนี่ยมันมีเยอะถึงสามสิบสี่แต่มันเป็นสามสิบสี่ครั้งที่ ก็มีประโยชน์ไม่มากนะฮะมีจังหวะจะจะไม่กี่ครั้งนี่ก็ต้องชม การตั้งเกมรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็การวาง game plan ของเอริก เทนฮากเขาเขามาเพื่อเสมอ อันนี้มันก็ชัดอยู่แล้ว ลิเวอร์พูลก็ต้องโทษตัวเองนะครับเจนคล็อปพยายามแก้เกมปรับมาเล่น สี่ สอง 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 ซาร่าไปเล่นศูนย์หน้าอะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าผิดหวังคือจังหวะเตะมุม สิบสอง สิบสาม ครั้งแมนยูไม่ได้เตะมุมเลยนะฮะ สิบสอง สิบสาม ครั้งของลิเวอร์พูลก็มีโอกาสเพียงแค่ครั้งสองครั้งก็ตรงนี้ก็ถือว่า เป็น สิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องพัฒนาต่อไปในเรื่องการ ยิงประตูการเข้าทำ ในหลากหลายรูปแบบเมื่อต้องเจอทีมที่มาตั้งรับอย่างที่เจอกับลูตัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยล่าสุดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น ก็อย่างที่ผมเคยพูดในคลิป ไปหลายๆครั้งว่าลิเวอร์พูลยังเป็นทีมที่ต้องพัฒนา ไม่ได้ทีมที่พร้อมจะเป็นแชมป์เลย แฟนบอล ยุคใหม่ เล่นบอลไป สิบห้า สิบหก นัดตัดสินแชมป์กันแล้วก็คงจะได้เห็นจากเกมนี้ว่าชัดเจน นะครับก็พูดแบบภาษาแฟนบอลก็ลิเวอร์พูลไม่มีปัญญาที่จะเข้าไปยิง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นเองนะครับ ก็ ต้องเข้าใจว่าทีม JK สองจุดศูนย์ มีอะไรที่จะต้อง พัฒนาและปรับปรุงอีกเยอะ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อาจจะพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในการวาง game plan มาแล้ว เสมอลิเวอร์พูลได้ แต่ถ้าพอใจแค่นี้ ก็จะเห็นฟุตบอลของแมนยูประมาณนี้นะครับนั่นเป็นควันหลงของศึกแดงเดือดครับ